สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมูอีกแล้วนะครับกับวันนี้ครับกับช่อง Hmoo Workout นะครับสำหรับวันนี้นะครับหมูอยากจะพามาออกกำลังกายง่ายๆมีแค่ดัมเบลคู่เดียวเล็กๆแบบเนี้ยอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราจะพามาออกกำลังกายในส่วนของ บริหารกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนคือทั้งร่างกายเลยคือเน้น burn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีท่าอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวหมูจะพาไปดูวันนี้หมูมาแนะนำถึง3ท่าด้วยกันครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับแล้วก็ท่าที่1นะครับเดี๋ยววันนี้จะออกมาเล่นๆส่วนของกล้ามเนื้อขานะครับแล้วก็แขนนะครับโดยวิธีการใช้ผมจะใช้ดัมเบลนะครับคู่หนึ่ง นะครับ แบบนี้ ลักษณะการยืนนะครับผมก็จะยืนลักษณะที่แบบนี้เลยครับ ขากับหัวไหล่นี่คือเสมอกันขนานกันจับดัมเบลแบบนี้แล้วผมก็จะกางมือออกไปแบบนี้นะครับเริ่มเลย1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2สลับข้างนะครับ จับนี้เลย1 2 3 4 5จริงๆก็เหมือนกับท่าสควอตนะครับ6แต่เราจะใช้ มือด้วย7นะครับ8 9 10 1 2โอเคดีเยี่ยมเดี๋ยวท่าที่2ต่อเลยนะครับวันนี้ ในส่วนของท่าที่2เหมือนเดิมครับเหมือนกับสควอตแต่ผมใช้ดัมเบล2คู่ จับลักษณะแบบนี้นะครับพลิกมือเข้าหาตัว วิธีการเล่นนะครับเผื่อระยะด้านหลังไว้นิดนึงเผื่อเราก้าวครับเล็กล้างออกมาข้างหลังแบบนี้แล้วก็ย่อ1นะครับ เข้ามา2เข้ามา3เข้ามา4เข้ามา5 6 7 8 9 10เริ่มเมื่อยแล้วครับ1 2เข่าไม่ต้องถึงพื้นมากนะครับ3 4 5 6โอเคต่อไป เล่นต่อเลยนะท่าที่3ใช้เสื่อผืนเดียวครับแบบนี้ ตรงนี้ส่วนหน้าท้องด้านล่างในหมูจะงัดขึ้นนะครับเหมือนเราเล่น V shape อะครับแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เล่น20ที เราเล่นต่อเนื่องเลยนะครับ3ท่าเดี๋ยวลองดูครับ3ท่าเล่น ทุกท่านับเป็น1เซตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ3ท่าที่หมูพามาเล่นวันนี้อยากให้เพื่อนลองเอาไปปรับใช้ดูครับเล่นในทุกๆวันที่เราอยากออกกำลังกายครับท่าง่ายๆเล่นอยู่บ้านก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับหมูขอขอบคุณและสวัสดีฝากติดตามช่อง Hmoo Workout ด้วยนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ข้างล่างให้หมูด้วยนะครับ